ติ้ง ผู้นำการโจมตีดาร์กอีเดน ARK ได้นั่งลงบนบัลลังก์ หากสามารถปกป้องบัลลังก์เอาไว้ได้จนการบุกโจมตีเสร็จสิ้น สิทธิ์แห่งหลอดจะถูกส่งมอบ ระยะเวลาการบุกโจมตีคงเหลือ 5 นาที ไรเดนปล่อยเสียงหัวเราะออกมา เฮ้อ <laughs> นายเป็นบ้า คิดจริงเหรอว่าแค่นั่งลงเรื่องก็จบแล้วนะ ยังเหลือเวลาอีกตั้ง 5 นาที ถือว่าให้เป็นเกียรติต่อนายก็แล้วกันที่ได้ตายลงบนบัลลังก์ที่นั่งอยู่ ฆ่ามัน ไรเดนและเหล่านักรบที่เหลือต่างก็ได้พุ่งเข้าใส่ แต่ทว่า ARK ได้ตะโกนขึ้นขณะที่นั่งไขว่ห้างด้วยท่าทีที่สุขกายสบายใจ เดดริก ทักษะที่ดูดซับทำงาน เป้าหมาย ARK อ้าว เดดริกปรากฏตัวที่ด้านนอกหน้าต่างขณะที่ได้ปลดปล่อยทักษะออก ในขณะนั้นเองร่างของ ARK ได้ปกคลุมเอาไว้ด้วยเมือกสีเหลือง ใช่แล้ว มันคือห้วงเวลาแห่งสลาม นี่เป็นหนึ่งเหตุผลที่ ARK ให้เดดริกดูดเลือด 24 ชั่วโมงยังผ่านไม่พ้นนับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ ARK ใช้ห้วงเวลาแห่งสลาม เพราะอย่างนั้นแล้วเขาจึงไม่สามารถที่จะใช้งานมันได้อีกครั้ง แต่ว่าพอลองมองไปยังเดดริก ความคิดจึงผุดขึ้นมาอย่างบรรเจิด เดดริกมีความสามารถดึงเอาทักษะของอีกฝ่ายออกมาได้เมื่อดูดเลือด ปัญหาอยู่ที่มันสามารถดึงเอาทักษะไปจากเจ้านายอย่าง ARK ได้หรือเปล่านะ แต่โชคดีที่เดดริกได้ให้คำตอบตั้งแต่แรก ทักษะแรกที่ได้ไปก็คือหาอาหาร ARK จึงคาดหวังว่าถ้าหากเดดริกทำผ่านไปหลายครั้ง เขาจะสามารถได้รับห้วงทักษะเวลาแห่งสลามมาใช้งานได้อีก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ ARK จำเป็นต้องฆ่าจีเวลให้จงได้ จุดอ่อนแอของห้วงเวลาแห่งสลามนั้นมีเพียงอย่างเดียว และเป็นเรื่องร้ายแรงอย่างยิ่ง มันจึงสามารถเมินเฉยทุกการโจมตีทางกายภาพได้ แต่จะได้รับความเสียหายอย่างยิ่งยวดถ้าหากว่าเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์ และจีเวลเองก็เป็นนักเวทเพียงคนเดียวที่เหลือรอดอยู่ภายในโถงแห่งเกียรติยศ เมื่อจีเวลตายไปแล้ว ARK ก็จะเป็นอมตะได้ เมื่อห้วงเวลาแห่งสลามทำงาน ทั้งดาบและกระบองก็จะไหลลื่นผ่านไป เหล่านักรบถึงกับมึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ไอสิ่งที่น่ารังเกียจนี่มันอะไรนะ เฮ้ยพุดดิ้งเหรอ ช่างเป็นทักษะลูกไม้อันต่ำช้า นี่ นายคิดเห็นว่าไงล่ะไรเดน ใช่แล้ว นายไม่เคยรู้จักทักษะแบบนี้ และที่นี่ก็คือนิวเวอร์ หากไม่รู้จักอะไรดีพอ ก็อาจจะนำพาความตายมาสู่ตัวได้ ยิ่งเป็นทักษะที่ไม่มีใครรู้ ก็ยิ่งดีใช่ไหมล่ะ ARK กล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก พร้อมกับรอยยิ้มที่เข้าปกคลุม เวลาเหลืออยู่อีก 4 นาที ถ้าหากว่าเขาทนได้อีก 4 นาทีก็จะได้รับซิวาน่ามาไว้ในครอบครอง เมื่อพบว่าเรื่องราวพลันเร่งด่วน ไรเดนจึงเงื้อกระบองขึ้นสูงขณะที่ตะโกนดังลั่น มันมีทักษะประหลาด ดึงมันออกมาจากบัลลังก์ เหล่านักรบต่างเข้ามาฉุดดึง ARK กันเป็นใหญ่ แต่ว่า ARK กลับยึดบัลลังก์เอาไว้อย่างเหนียวแน่น เขามีเทคนิคพิเศษที่ได้เรียนรู้ในช่วงหลายวันที่ผ่าน เพราะอย่างนั้นแล้วทั้งแขนและมือของเขาจึงมีกำลังที่ค่อนข้างมาก เมื่อร่างกายไหลลื่น การที่พวกนั้นจะสามารถคว้าจับตัวเขาเอาไว้ได้ก็เป็นเรื่องยากแล้ว ท้ายที่สุดเหล่านักรบต่างก็ยอมแพ้ที่จะจับตัวเขาและเริ่มต่อยตีเข้าแทน แต่ว่า ARK ก็ไม่คิดให้เรื่องราวจบเพราะการโดนต่อยเท่านั้นแน่ อีกนิด อีกแค่ 3 นาทีเท่านั้น ความรุนแรงดำเนินต่อไปจะทำให้ใบหน้าของเขาบวมเป่งและเลือดกำเดาไหล แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเวลาให้ห่วงหาถึงความเจ็บปวดอีกต่อไป ARK กัดฟันแน่นขณะที่กล้ำกลืนความเจ็บปวด เขาต้องอดทนจนเวลาหมดสิ้น ขณะนั้นเองเสียงแตรเขาพลันดังขึ้นจากภายนอกก่อนที่หน้าต่างข้อความจะปรากฏ ติ้ง ระยะเวลาการบุกโจมตีสิ้นสุด บุคคลที่ได้รับบัลลังก์ไปครอบครอง คือกลุ่มผู้นำการโจมตีดาร์กอีเดน ARK ตามกฎของการบุกโจมตี ARK จึงกลายเป็นผู้ปกครองแห่งซิวาน่า ทักษะพิเศษแห่งลอร์ด ผู้กุมอำนาจ ท่านสามารถขับไล่ศัตรูทั้งหมดออกจากสถานที่ได้ เนื่องจากได้รับปราสาทซิวาน่าชื่อเสียงเพิ่มขึ้น 3,000 ท่านได้รับโบนัสจากการครอบครองปราสาทด้วยจำนวนคนน้อยกว่า 100 คน ค่าประสบการณ์พิเศษจะถูกส่งมอบให้กับสมาชิกทุกคนของกลุ่มที่รอดชีวิต ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น 250,000 หน่วย เลเวลของท่านเพิ่มขึ้น เลเวลของท่านเพิ่มขึ้น เลเวล เพราะโบนัสที่ได้รับ ARK จึงได้เลื่อนเลเวลไปอีก 5 ระดับ
ไม่ บ้าบอ
ใบหน้าของไรเดนตอนนี้ถึงกับไร้สีเลือด ARK เริ่มเงยหน้าขึ้นทีละน้อย ใบหน้าของเขาตอนนี้บวมเป่งเพราะว่าโดนต่อยด้วยหมัดของเหล่าอัศวินที่รุมต่อย แต่ว่ารอยยิ้มกลับเผยออกมาอย่างภาคภูมิที่ใบหน้านี้
ปราสาทเป็นของฉันแล้ว ตอนนี้พวกนายออกจากปราสาทของฉันได้หรือยังล่ะ <laughs> ขับไล่
ในขณะนั้นเอง แสงสว่างได้ฉายวาบขึ้นขณะที่พันธมิตรเทอร์มิตโดนบังคับให้ไปพ้นจากปราสาท บุคคลที่ได้รับบัลลังก์จากการศึกอันยาวนานครั้งนี้ก็คือ ARK
ไม่ใช่ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการบุกโจมตีปราสาทหรอกหรือไง
โฮมยองวันยืดกายขณะที่ไปค้นหาในหน้าต่างของข้อมูล ในเมื่อปราสาททั้ง 12 อยู่ที่นาการัน นั่นก็ย่อมหมายความว่ามีการบุกโจมตีที่เกิดขึ้นถึง 2 ครั้งในทุกๆวัน กิจวัตรประจำวันของช่วงเช้าของเขาก็คือ การที่จะต้องสอดส่องผู้เล่นใหม่ที่จะปรากฏชื่อในหน้าต่างการบุกโจมตี เพื่อเป็นการทำความเข้าใจถึงสภาพโดยรวมของระบบและจับตามองอิทธิพลของพวกกิลด์ที่แข็งแกร่ง
หลอดแห่งบาทาเดียเปลี่ยนมือไปแล้ว ก็คงอย่างนั้นแหละนะ กิลโบลาแมและพันธมิตรที่ค่อนข้างจะอ่อนแอเยอะเกินไปที่จะปกป้องปราสาทเอาไว้ได้ พวกเขาไม่ได้กระเป๋าหนาทุนหนักก็เลยไม่อยากจะเสียเงินไปกับการป้องกันที่เกินตัวไปนัก แค่การโจมตีครั้งนี้ก็คงจะเป็นเรื่องยากแล้วที่กิลโบลาแมจะสามารถฟื้นตัวมาได้
โฮมยองวันเริ่มที่จะเดาะลิ้นขณะที่พึมพำเสียงเบา ที่จริงโฮมยองวันก็ติดตามเรื่องราวในนาการันอย่างใกล้ชิด เรื่องที่จะได้รับเงินภาษีมหาศาลหลังจากได้รับปราสาทนั้นเป็นความเข้าใจผิดของผู้เล่นกันทั้งนั้น NPC ในนิวเวอร์ล้วนฉลาด เหล่ากษัตริย์แห่งอาณาจักรและอาร์คบิชอปต่างก็จัดตั้งเทวสถานแห่งสงครามนี้เอาไว้ก็เพื่อควบคุมสถานการณ์พวกนี้โดยเฉพาะ ไม่ช้าก็เร็ว พวกเขาจะได้ค้นพบความจริง ต้องเป็นตอนที่ผู้เล่นสามารถปกครองปราสาทเอาไว้ได้อย่างน้อย1 เดือน จึงจะสามารถได้รับผลกำไรกลับคืนมา และเมื่อนั้น NPC จะยอมรับพวกเขาให้เป็นลอร์ด
จะยังไงก็ตาม ภาษีที่พวกราชาจะได้รับ มันก็ไม่มีทางน้อยลงอยู่แล้ว นับว่า NPC ค่อนข้างฉลาดกว่าผู้เล่นเยอะ แต่ยังไงแล้วความฝันของพวกผู้เล่นก็คือ การได้เป็นผู้ปกครอง หรือว่าลอร์ดแห่งปราสาทอยู่ดีนั่นแหละนะ
โฮมยองวันเผยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวขณะค้นหาข้อมูลปราสาทถัดไป
ไหน ต่อไปก็ปราสาทซิลวาน่า ก็คงจะเป็นอลันอ๋อ
โฮมยองวันถึงกับหยุดเลื่อนเมาส์ ไม่ว่าจะกี่ครั้ง เขาก็ต้องขยี้ตาและมองหน้าจอใหม่ ผลลัพธ์มันก็ยังคงเป็นเช่นเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง
อลันโดนชิงปราสาทไปเหรอ ผู้เล่นที่ได้กลายเป็นลอร์ดคนใหม่ก็คือ
ด้วยความประหลาดใจ ชื่อที่ปรากฏในหน้าต่างข้อมูลเป็นคนที่เขารู้จักดีเลยทีเดียว เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมสมัครที่เขาเพิ่งให้ความสนใจนั่นเอง ARK
ARK ได้รับปราสาทซิลวาน่าจากอลันเหรอ
โฮมยองวันเร่งร้อน เปิดทุกข้อมูลที่มีการลงทะเบียนเอาไว้กับเทวสถานแห่งสงคราม แต่ว่าเขารู้สึกคล้ายกับหลงอยู่ในวงกตขณะที่รับชมข้อมูล
นี่มันเรื่องบ้าอะไร ตอนแรกอลันรับคำท้าชิงของกิลฮาเดสนี่ แล้วกิลฮาเดสโดนเขี่ยพ้นจากการบุกโจมตีโดย ARK เหรอ ไม่สิ เท่านี้ยังไม่เป็นอะไรมาก แต่ว่าข้อมูลหลังจากนี้ล่ะ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่นะ
เมื่อรวบรวมพันธมิตรเทอร์มิสกับกองกำลังผสมของดาบแห่งอรุณรุ่ง ทั้งหมดจึงมีถึง 11 กิลที่เข้าร่วมกันบุกโจมตี ARK ถือครองตำแหน่งผู้บัญชาการที่มีอันดับต่ำสุดของพันธมิตรเทอร์มิสที่เข้าร่วมกันบุกโจมตี อันที่จริง เขาแทบจะไม่มีกองกำลังอะไรเลยด้วยซ้ำ มีเพียงแค่สังหารพวกคนที่อยู่อันดับเหนือขึ้นไปทั้งหมด ไม่อย่างนั้นแล้วไม่มีทางที่เขาจะสามารถได้รับตำแหน่งลอร์ดมาได้ ทว่าผลลัพธ์การบุกโจมตีกลับกลายเป็น ARK ได้ครองตำแหน่งลอร์ด ในตอนนั้นยังคงมีหัวหน้ากิลด์อีก 8 คนจากทั้งพันธมิตรเทอร์มิสและกองกำลังผสมของดาบแห่งอรุณรุ่งเหลืออยู่ ไม่ว่าโฮมยองวันจะพยายามคิดอ่านยังไง ผลลัพธ์ที่ปรากฏออกมาก็ไม่อาจจะเป็นที่เข้าใจได้เลยสักนิด การบุกโจมตีในครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ แต่ยังไงแล้วเขาก็มีเพียงข้อมูลที่ประกาศในเทวสถานแห่งสงครามก็เท่านั้น เขาไม่อาจที่จะหาวิดีโอที่เกี่ยวข้องกันกับการบุกโจมตีเพื่อรับชมได้ การบุกโจมตีจะได้รับการออกโทรทัศน์ก็ต่อเมื่อลอร์ดแห่งปราสาทอนุญาต อีกทางด้านหนึ่ง อลันก็เก็บงำกลยุทธ์สำหรับรับมือการบุกโจมตีเอาไว้อย่างถึงที่สุด
นี่เรายังไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
โฮมยองวันนั้นไม่ใช่เพียงคนเดียวที่ให้ความสนใจเรื่องนี้ เขาเริ่มรวบรวมข้อมูล จากนั้นจึงมุ่งตรงกลับไปยังแผนกวางแผนเข้าหาหัวหน้าแผนกฮามยองอูโดยทันที เขาคิดว่า ARK สมควรจะต้องถูกปลดออกมาจากรายชื่อคัดออกได้แล้ว แต่แล้วฮามยองอูกลับตอบรับอย่างไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นัก
ARK เหรอไม่เคยได้ยินชื่อไอดีนั่นมาก่อนนะ ครับเขา เป็นหนึ่งในผู้ร่วมที่โดนแยกรายชื่อคัดออกนะ แล้วยังไงล่ะ แล้วยังไงงั้นเหรอครับผู้ที่โดนคัดออกคนนี้ถึงกับสามารถจัดการอลันได้อลันที่เป็นถึงกลุ่มอันดับบนไม่สิเขายังสามารถจัดการนักบุกเบิกของกิลเฮอร์มิตจนได้รับบัลลังก์มาไว้ในครอบครองหากผลลัพธ์เป็นถึงขนาดนี้แล้วไม่ใช่ว่าพวกเราควรให้ความสนใจกับเขาและให้สถานะผู้เข้าร่วมการทดสอบของเขากลับคืนมาหรอครับ ไหน ขอดูข้อมูลนั้นอีกครั้งหน่อยสิ ฮามยองอูเริ่มที่จะพิจารณาข้อมูลขณะที่หัวเราะออก <laughs> ผู้เข้าร่วม ARK คนนี้มีกองกำลังเพียงแค่83คนเท่านั้นนะที่นายคิดว่าเขาจะโค่นล้มกิลเฮอร์มิตและอลันด้วยจำนวนเท่านี้ได้จริงๆเหรอ ครับแต่ว่าผลลัพธ์มัน ที่คิดคือมีความเป็นไปได้2แบบหนึ่งคือเขาโชคดีหรือไม่ก็หัวหน้ากิลเฮอร์มิตยอมมอบบัลลังก์ให้กับคนอื่นเพื่อจุดประสงค์อื่นทั้งสองเหตุผลล้วนไม่ใช่ความสามารถของเขาเลยสักนิดนะ ฉันไม่เห็นจะสนใจผู้เข้าสมัครเพียงแค่ที่มีโชคเท่านั้นหรอกนะ ที่จริงก็คือฉันต้องการความสามารถต่างหากล่ะ แล้ว เพียงแค่ครั้งเดียวจึงเร็วเกินไปที่จะสรุปเรื่องราวนะเดือนนี้ก็จะมีรายงานเข้ามาอีกครั้งใช่ไหม ครับอีกประมาณสัปดาห์นึง ดีเมื่อถึงตอนนั้นการบุกโจมตีครั้งถัดไปจะเริ่มขึ้น ไว้ฉันจะไปบอกห้องเอกสารให้ส่งรายงานของ ARK ที่เพิ่งได้รับมาทางนี้ ฉันจะเป็นคนพิจารณาว่าเขามีความสามารถยังไงในช่วงการบุกโจมตี แต่ถ้าหากว่าเขาอ่อนแอจริงๆสถานะของเขาจะไม่เปลี่ยน ARK ยังคงถูกเขี่ยทิ้ง นายเข้าใจใช่ไหม ครับเข้าใจครับ โฮมยองวันถอยตัวไปด้วยใบหน้าที่ผิดหวัง แต่ที่จริงแล้วเขาไม่ได้คิดว่า ARK จะได้รับตำแหน่งลอร์ดเพราะว่าฝีมือจริงๆ ก็เหมือนกันอย่างที่ฮามยองอูได้พูดไว้เขาเองก็คิดว่า ARK ได้รับปราสาทมาเพราะว่ามีโชคหนุนเสริม ARK เมื่อครั้งที่ Evil Sirion Arena นายทำเอาไว้ได้ดี นายมีประสบการณ์พบเจอกับผู้เล่นจำนวนมากใน New World แต่แล้วเพราะอะไรกันนะนายถึงได้ครอบครองตำแหน่งลอร์ดด้วยกำลังคนเพียงแค่83นะ และในอนาคตการปกครองซิวาน่าของนายมันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะ
รายงานล่าสุดที่ ARK ส่งมาก็คือเมื่อ3สัปดาห์ก่อน เพราะอย่างนั้นแล้วเขาจึงไม่อาจจะรู้ได้ว่ากลุ่มของ ARK ประกอบไปด้วย NPC เพราะแบบนั้นเขาจึงไม่คิดว่า ARK มีส่วนในการบุกโจมตีอะไรมากมายนัก อีกทั้งยังมีเรื่องการปกป้องซิวาน่าไว้ ทุกคำตอบจะต้องมีการบันทึกไว้ในรายงานครั้งถัดไปอย่างแน่นอน
ARK จะปกป้องดินแดนของเขาเอาไว้ได้ไหม กำหนดส่งรายงานครั้งถัดไปก็อีก1 สัปดาห์ เรื่องนี้มันบ้าบอสิ้นดี
โฮมยองวันนำบุหรี่ออกมาพร้อมกับใบหน้าที่ตึงเครียด นี่เป็นครั้งแรกที่เขาแทบจะอดใจรออ่านเนื้อหาในรายงานแทบจะไม่ไหว ตอนนี้คังมีซูที่อยู่โต๊ะประชาสัมพันธ์หากว่าเขาไปเยี่ยมเยือนคงจะได้ยินเรื่องราวจากที่ลาลิเอเต้เข้าร่วมการบุกโจมตี แต่ว่าโฮมยองวันกลับส่ายศีรษะ
ข้อมูลแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ตัดสินอะไรไม่ได้ ใช่แล้ว ทางที่ดีต้องรอคอย
เขาคิดต้องการที่จะอ่านเนื้อหาโดยตรงจากมุมมองของ ARK นับว่าเป็นความต้องการของโฮมยองวันที่อาจจะเรียกตัวเองได้ว่าแฟนคลับลับของ ARK ครับ สำหรับใน <laughs> part นี้ก็ได้จบลงไปแล้วเนาะก็ เราก็ได้เห็นแล้วนะว่า <laughs> ARK ได้รับ skill ที่เรียกว่า skill อะไรนะ ห้วงเวลาแห่งสลามป่ะห้วงเวลาแห่งสลามเนาะที่เดดลิกได้ไปดูดเลือด ARK มาแล้วก็ใช้ใส่ ARK นั่นเอง ก็ไม่รู้นะว่า ARK โชคดีหรือว่าไอเดดลิกมันเก่งหรือว่ามันเป็นเพราะว่าโชคช่วยจริงๆเนาะแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่ ARK คิดจะใช้งานใส่พวก ผู้เล่นกิลเฮอร์มิสจนได้รับบัลลังก์ปราสาทซิวาน่ามาครอบครองนะซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ความลับของปราสาทซิวาน่าเนี่ยมันคืออะไรแต่จริงๆเราก็รู้แล้วล่ะว่า ลอร์ดคนที่ได้ครอบครองปราสาทในศึกชิงปราสาทครั้งนี้ก็คือ ARK เป็นว่าเรามาลุ้นครั้งต่อไปนะว่าหนึ่งเลย ARK จะส่งรายงานที่เป็นรายงานเด็กเขียนหรือเปล่าแล้วก็ข้อ2ลาเลียเต้จะมาช่วยพลิกสถานการณ์ให้ ARK ได้รู้ให้คนอื่นได้รู้หรือเปล่าว่า ARK จะมีฝีมือจริงๆนะ แล้วก็อย่างที่3 ARK จะจัดการยังไงกับเรื่องของอลันที่มี Archbishop หรือว่าบิชอปที่รู้จักกับ ราชาทั้ง3อาณาจักรเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะแล้วก็4เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกแหละว่า ARK จะจัดการดำเนินเรื่องราวยังไงแต่ผมคิดว่าคงจะต้องมี NPC กับพวกลุงๆทั้งหลายลุงจีวอนเนี่ยหรือว่าจัสติสแมนกับพวก ที่โดนทันบนเนี่ยมาคอยช่วยบริหารนะ ซึ่งก็ยังไม่รู้อีกแหละว่าไอสิทธิ์การครอบครองปราสาทมันขายได้หรือเปล่าเนาะถ้าเป็น ARK ก็คงอยากจะขายอะนะแต่เราต้องไม่ลืมประเด็นที่5ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่สุดเนาะคือซิดนะว่าซิดจะโดนช่วยออกมาได้หรือเปล่านะเอาเป็นว่าไปติดตามรับชมใน part ถัดไปแล้วกันเนาะไม่ใช่ part ถัดไปต้องเป็นตอนถัดไปแล้วล่ะเพราะว่า part นี้เป็น part สุดท้ายของตอนที่มีชื่อว่าผู้ชนะนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครฟังมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาเป็นสมาชิกได้นะผมจะทำนิยายเพื่อสมาชิกโดยเฉพาะเนาะเอาไว้ฟังล่วงหน้ากันนะก่อนที่คนอื่นๆในช่องจะได้ฟังก็จะเปิดไว้ให้เฉพาะสมาชิกได้ฟังนะครับ เอาละ สวัสดีครับ